อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสา รติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะวา ติ นะกล่าวอัญเชิญเทพไทยเทวาเป็นอันว่าสำเร็จเสร็จสิ้นลงไป ตรงนี้อาจารย์ได้ตั้งนะโมสามจบนะเป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าขั้นจะปล่อยเลยไปก็ไม่ได้เพราะว่าเจ้านาคนั้นมีเจตนาที่ดี ให้มีพิธีทำขวัญในวันนี้ก็นับว่าอนุรักษ์และสืบสานประเพณีนะโมสามจบที่ชาวพุทธเราท่องทุกวันนี้เดี๋ยวตัวเจ้านาคบวชเข้าไปก็จะต้องใช้นะโมบ่อยที่สุดนะลูกนะผู้ให้กำเนิดนะโมไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นเทวดาห้าพระองค์ที่เป็นต้นกำเนิด นะโมสามจบที่เราท่องกันเนี่ยเทวดาห้าพระองค์มีชื่อดังนี้1สาตาคิรียักษ์2พระอสุรินทราหู3พระจตุโลกบาลทั้ง4 4พระอินทร์5พระพรหม ดังนั้นผู้ให้กำเนิดนะโมเกิดจากเทวดาทั้ง5พระองค์นะครับเป็นเครื่องประดับปัญญาให้เจ้านาคไว้เป็นความรู้เมื่อกี้ที่อาจารย์ได้ท่องนะโมสามจบต่อด้วยอิติปิโส เป็นภาษาบาลีภาษาบาลีมคธภาษาของพระพุทธเจ้าเป็นคนอินเดียต่อไปนี้อาจารย์จะแปลให้ฟังสมัยก่อนในพิธีทำขวัญจะต้องแปลนะโมเป็นธรรมวัตรแต่ปัจจุบันนี้เพื่อไม่ให้ขัดกับยุคกาลอาจารย์จะได้แปลนะโมเป็นภาษาแหล่ให้ทุกท่านได้สดับรับฟังกันตัวของเจ้านาคเองก็จะได้ เรียกว่ารู้ว่านะโมแปลว่าอะไรอิติปิโสแปลว่าอะไร เดี๋ยวให้นางลำเขาลำถวายเป็นพุทธบูชากันสักหน่อยนะแม่นะ รำถวายนะโมแปลว่าอะไร มาฟังกันเลยจ้า เขาบอกใครรำถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์ เชิญจ้าแม่จ้า นั่งพักหายเหนื่อยแล้วลุกเลยจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  นะโมแปลว่าอะไรฟังนะลูกนะ แม่ เป็นดังนี้ องค์พระภาคศาสดา ได้ทรง พระนามว่า อะระหังดังวาที พระทรงตรัสขาดกิเลสเป็น สมุทเทศ ประการดี ไกลข้าศึก กิเลสนี้และควรรับ ทักษิณา นามสัมมา สัมพุทโธ มีพิญโย เพราะปัญญา ตรัสรู้ชอบหนักหนา ไม่มีใคร มาเป็นครู ทั้งถูกต้องด้วยดี จอมมุนีสัพพัญญู เป็นองค์ สยามภู ไม่มีผู้จะเปรียบปาน นามวิชา จารณะ สัมปันนา ดังกล่าวขานทรงสมบูรณ์วิชาการ ทั้งเชี่ยวชาญปฏิปทา จรณะธรรมะปฏิบัติ ทรงเจนจัด ยิ่งหนักหนา และบำเพ็ญเป็นนิจมา เพื่อประโยชน์มหาชน พระนามสุขโต พระพินโย ประโยชน์พ้น เสด็จมา พาเพื่อพ้น วัฏทุกข์ ห่วงบ่วงมาร ได้สุข ในโลกนี้โลกหน้ามีถึงนิพพานตามบารมีญาณสะสะสมอบรมมา เสด็จนิพพานด้วยดี ประธานสี ศาสนา คือองค์พระศาสดา เราบูชา อยู่ทุกวัน นามโล กะวิทู ทรงรอบรู้โลกสวรรค์ โลกมนุษย์ ทุกสิ่งอัน โลกนรกโลกันมี ทั้งสังขารความเป็นไป รู้แจ้งได้ โดยท่วนที และไม่มีใครรู้ได้ดี ดังชินสี ศาสดา อนุตตโร ปุริสะ ธรรมัสสารติวา ฝึกมนุษย์ เทวดา ยอดเยี่ยมสารพีชน ฝึกมาเพื่อรักรถละพยศ ขี่ละขับพล สัมภาระ คณะคน ได้บางหมู่ บางเวลา นี่ต้องฝึก ผู้ควรฝึก ได้สำนึก มันศึกษา นำตน พ้นทุกขา ตามวาสนา บารมี นี่บางท่าน ก็ได้มรรคผล ตามกุศลบุญญาราศี มนุษย์หิต สมบัติดี กว่าจะถึง ซึ่งนิพพาน สัทธาเทวมนุษย์สานัง ครูสอนสะ อัตถสารเทพมนุษย์ และยักษ์มาร ได้รับการ ศึกษา ดี รู้บาปคุณโทษทั้งประโยชน์ประดามี ชาติหน้า และชาตินี้ ทั้งวิธี ถึงนิพพานนาพุทโธ เป็นผู้รู้ทั้งผู้ตื่นผู้เบิกบานโลกมนุษย์ ให้สัญญาณแก่มนุษย์ เทวดา ตื่นจากหลับคือกิเลสทั้งรู้เหตุแห่งตัณหา ตื่นแล้ว รีบนำพาให้ตนพ้น จากทุกภัย ภควา ผู้มีโชคสิริโภ ยศยิ่งใหญ่ มีพระ ประสงค์ใด สมพระทัย ทุกประการ หากราคะ ตรัสโทสะ ละโมหะอัลตทาน จำแนกแจกธรรมมาตานมวลมนุษย์เทวดา เพราะเหตุที่ว่านี้จึงมีนามภควา มามหากรุณา ดังพันลนา มาเช่นนี้ แล้ว อายุ มั่นขวัญยืน เขาบอกเราจะได้กล่าวคำถวายบายสี เชิญทุกท่านกล่าวคำถวายบายสีว่าตามกระผมนะครับ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย นาคว่าดังๆลูก ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ดอกไม้ธูปเทียน บายสี ผลไม้ตามที่มี เครื่องมงคลประกอบพิธีทำขวัญ ให้เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา บูชาเทพเทวา บูชาบิดามารดา บูชาครูอาจารย์ ยังมงคลเข้มขลัง ทรงพลังอันดี ให้บังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า ผู้ร่วมพิธีทำขวัญ ในครั้งนี้ ด้วยเถิด คณะท่านครูปีพาทย์บรรเลงเพลงเทวาประสิทธิ์ต่อด้วยมหาฤกษ์ทางไทย ของพ่อนาคที่ได้สั่งสมไว้มากแล้ว น้ำจิตของณัฐสิทธิ์อิ่มสวัสดิ์ก็ผ่องแผ้วยินดีนัก ปัญญายังพระไตรรักประกอบเกิด พอเห็นว่าคฤหัสถ์นี่ไม่ประเสริฐแสนทเวศ บรรพชิตนี้แลวิเศษสง่างาม พอจงภาคเพียรพยายามไม่หย่อนหยุด จะใครได้เป็นพระนอนเนื้อเชื่อชินบุตรในพระพุทธศาสนา โดยกุศลและศรัทธาไม่หวาดหวั่น เพราะเจ้าเห็นอานิสงส์พรหมจรรย์ว่าเป็นจอมบุญ พ่อจึงยึดเหนี่ยวเอาพระพุทธคุณเป็นบันได ไม่เอื้อเฟื้อเยื่อใยในปริโภท โดยบรรพชานี้แลเป็นมหาประโยชน์อย่างวิเศษ อาจจะทับเขื่อนสังขารเขตให้พ้นภัย กาสาวพัดนั้นเล่าคือธงชัยเฉลิมโลก จะดับทุกข์ให้สิ้นโศกแสนทเวศ เข้าสู่สิวังคประเทศมหานิพพาน อยากที่จะมีบุคคลใดที่จะมีอภินิหาร เยี่ยงณัฐสิทธิ์อิ่มสวัสดิ์ได้ ชายหนุ่มอื่นมัวเมาบริภาคราคะ กามฉันทะอันวิมังสาธิสติปัญญาไม่บังเกิด ข้าพเจ้าจึงเห็นว่าเจ้านาคณัฐสิทธิ์อิ่มสวัสดิ์นี้และเลิศกว่าบุคคลอื่นทั้งหมด จึงขออำนวยอวยพรให้พอได้ออกอุปสมบทในครั้งนี้ แล อนุโมทนาบุญด้วยนะลูกนะจะได้บวชแทนคุณให้กับคุณพ่อคุณแม่ขอให้เจริญในทางพระพุทธศาสนาหากอยู่ในเพศของพระศึกขาลาเพศออกมาก็ขอให้เจริญในเพศของฆราวาสสืบไปนะลูกนะเจริญในหน้าที่การงาน เอาละต่อไปนี้จะกล่าวให้เจ้านาคได้สดับรับฟัง ถึงกำเนิดของเจ้านาค ก่อนจะลงมาเกิดมากันได้อย่างไร มาอยู่ในครรภ์ของมารดาแม่ทุกข์แม่ยากแม่ลำบากเพียงไร แม่แพ้ท้องยากไหม มีตัวแสดงไหมเนี่ย มีเนาะ อ่ะตอนนี้ไปเตรียมอุ้มท้องได้เลยไปเอาเด็กเข้าท้องก่อนเอ้ยไม่ใช่ไปเอาหมอนใส่ ไปแต่งตัวด้านในนนเขามีห้องแต่งตัวให้อย่างดี ไปนุ่งผ้าถุงไปนุ่งเสื้อขอกระเช้าใครเป็นหมอตำแยไปแต่งตัวได้แล้วนะตอนนี้ กำลังจะกล่าวถึงกำเนิดของนาค แล้วก็จะกล่าวถึงตอนแม่แพ้ท้องตอนแม่อุ้มท้องตอนแม่ปวดท้องเป็นยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้นาคออยฟัง ก่อนที่จะไปกล่าวกำเนิด ถามพ่อ ฮะ จ้ะได้พ่อปวดขาก็นั่งด้านนอกค่อยๆลุกค่อยๆลุก ค่อยๆลุกค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ตะคริวกิน นั่งด้านนอกก็ได้พ่ออ่ะเดี๋ยวตรงนี้ ก่อนจะไปกล่าวกำเนิดถามคุณแม่ประจวบหน่อยจ้ะแม่จ๋าแม่ประจวบตอนอุ้มท้องลำบากไหมลูก ลำบากเนาะ แม่นั่งคิดในใจอาจารย์ลองอุ้มมั่งไหมเล่าเคยอุ้มมาเหมือนกัน อุ้มบาตร ตอนไปบวชเป็นพระเดี๋ยวนาคก็ลองคิดดูนะลูกแม่อุ้มท้องไม่เหมือนกับพระอุ้มบาตรหรอกนะพระอุ้มบาตรยังวางได้นะตอนที่แม่อุ้มท้องตอนแพ้ท้องลำบากไหม ตอนแพ้ท้องแพ้มากไหมแม่ แพ้ไม่มากเนาะแล้ววันนี้จะให้หมอแพ้มากหรือแพ้น้อยดี <laughs> ตามใจหมอกันแล้วเนาะ คลอดยากไหมแม่ ไม่ยากเนาะเอาง่ายๆกันแล้วกันเหมาจ่ายทีเดียวรวบไปเลยเนาะแม่เนาะ อ่ะ เริ่มกล่าวตั้งแต่กำเนิดไปยันคลอดเลยนะ อ้าวดนตรี ลำสนุกสนานได้เรื่อยๆนะครับถ้ายังไม่เมื่อย ดีกว่านั่งเฉยๆเอาให้เหงื่อออกบ้าง เบาหวานจะได้ไม่มีความดันจะได้ลดไขมันหายเกลี้ยงรับประกันมา จะได้กล่าวกำเนิดของเจ้านาค กล่าวถึงพระอินทร์ กล่าวถึงพระอินทร์ท่านเป็นผู้ปกครองท่านเป็นเจ้าของซึ่งคันทั้งอา พักอยู่ที่ต้นไทร ใหญ่สาขาท่านเป็นเจ้าของคันห้าของเราทุกคน ใครจะไปเกิดต้องไปณที่นั้น ต้องไปยืมคันท่านปา ติสน ทั้งหญิงชายเหมือนกัน ทุกคน จะปฏิสนทั้งหญิงและชายต้องพากันมา ที่ศาลาใหญ่ เป็นที่อาศัยของท้าวอินทรา ตัวจะนา นัทสิทธิ์อิ่มสวัสดิ์นี้นะไปขอยืมขันห้า จากพระอินทร์พระอินทร์ประทานซึ่งขันทั้งห้านัทสิทธิ์รับมากำเนิดเป็นคน วิญญาณลอยล่องก็อยู่บนนพดล มาเกิดอีกคนเป็นมนุษย์อย่างดีวิญญาณลอยล่องอยู่ได้7 วันนั่นแหละก็เคลื่อนเข้าคันของพระมารดา นาคออยรับขันทั้งห้าจากพระอินทร์แล้วนะลูกนะ ลงมาสู่ครรภ์ของแม่แล้วกำลังเริ่มตั้งท้องแล้ว นาสติ วิญญาณล่องลอยอยู่บนนพดล ในยะได้7 วันแล้วก็เคลื่อนเข้าคันของพระมารดอนนักเลื่อนเข้าคันของพระมารดอนแม่เกิดสังหรณ์นอนบนเคหา ดึกสงัดและแม่ก็หลับ สนิทจึงเกิดนิมิตขึ้นมาฝันต่างๆนานาเมื่อยามจะนอน แม่ประจวบแกเกิดฝันไป ยังจำได้ไหมละแม่ประจวบจ้า แม่ประจวบ ตอนที่อุ้มท้องลูกฝันเห็นอะไรบ้างไหม ฝันเห็นอะไรจ๊ะ ฝันว่าได้พระโอ้ฝันว่าได้พระ โอ้ คุณแม่ประจวบฝันดีเชียวนะ ว่าได้พระ เหลี่ยมทองแล้วมาประคองสวมใส่มาประคองสวมไว้ นาลาลังไทยอยู่ในคอนาง แต่พอใกล้รุ่งแม่ประจวบจะดุ้งตื่น มาพลิกฟื้นมาตอนฟ้าตา เล่าความฝันให้พ่อสำรวยฟังว่าฝันจะจริงหรือจังก็เลยจะเป็นอย่างไร ฝ่ายพ่อสำรวยอิ่มสวัสดิ์ มาฟังความฝันกันเด่นชัด ฝันดีจัด จริงๆแม่ประจวบ จะมีลูกเป็นชายที่มีบุญญานับตั้งแต่บัดนั้นมาแม่ก็เริ่มตั้งครรภ์ แม่ประจวบแกเริ่มตั้งครรภ์ เริ่มตั้งครรภ์แล้วนะลูก แม่เริ่มตั้งครรภ์ก็ได้ประมาณ1 เดือน ได้1 เดือน นะเลือดก็ขาดแม่นุชชนาดกระแตตัน ได้2 เดือน เลื่อนคอยผ่าน3 เดือนเท่านั้นละแม่ก็แพ้นาพี แม่ประจวบจำได้ไหมว่าตอนแพ้ท้องตอนกี่เดือน3 เดือนเนาะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ3 เดือนนะแม่แพ้ท้อง ไออยากจะกินของเปรี้ยวก็อยากจะเคี้ยวของดองไม่อยากกินของชื่นอกชื่นใจ อยากกินมะขามกับน้ำปลาหวานอยากกินมะดันที่ดองในไห อยากกินดินเผาขมาออกที่ตาย อยากกินเนื้อควายผัดเห็ดใบกะเพรา คนแพ้ท้องก็อยากจะกินอะไรไปทั่วนั่นแหละ เนาะไม่รู้จะตรงมั่งหรือเปล่าเนาะ อยากกินเนื้อหมูไอ้อูต้มข่าและอยากจะกินนะปลาล้นใส่ มะพร้าวอยากกินตีนเป็ดและผัดเผ็ดใบกะเพราอยากจะกินพริกเผา ที่ศรีราชาอยากกินน้ำตาลกะทิเมืองเพชรอยากกินละมันเทศที่รังสิตคลองห้าอยากจะกินมังคุด ละมุดแตงกวาอยากกินน้อยหน้าจากลพบุรีสตรีมีครรภ์ ที่แต่งงานแล้วเห็นพี่ก็จะไม่แคล้วเรื่องการแพ้ท้องคนที่แพ้ท้องเขากิน เพราะยากคนที่แพ้ปากไม่รู้ไม่ชี้ไอ้คนที่แพ้ใจและกินได้กินดีไอ้ของที่มี ไม่อยากจะกิน3 เดือน กลอยเกลื่อนเข้าเดือนที่สี่ ออยลูกตอนนี้แม่อุ้มท้องได้4 เดือนแล้วนะลูกนะฟังไปเรื่อยๆนะลูกเนอะ ได้4 เดือนนะดูเหมือนว่านานแม่คอยนับวันไม่เคยจะเว้นนะเกิดมาเป็นวันนะเหมือนดังมีเวรลำบากยากเย็นทุกทั่วมงยางพอเดือนนะที่ห้าเข้ามากันใหม่ๆละท้องแม่เริ่มใหญ่ใครๆก็ถามก็บันจะคลอดเมื่อไรละถามไทยเนื้อความที่รู้จักนามก็ถามทักทายแต่พอกลอยเกลื่อนเข้าเดือนนะที่หกเอาเด็กทารกเริ่มเคลื่อนไหว ทั้งดิ้นทั้งดันละทุกวันไม่วายแม่ไม่สบายคอสายระบมลำบากไม่บนและแม่ก็ทนลำบากตกทุกข์ได้ยากลำบากสะสมและน่าฟังไว้หน่อยอย่าปล่อยลอยตามลม จงฟังคำคมผมจะผ่านละนาละ7 เดือนมาผ่านทำการมีคนเด็กเล็กดินหล่นเสียจนเอื่อมละอาถึงกับเป็นลมและแม่ก็ล้มทลาวิ่งเวียนมือนางใช้ยาประจำก็ไม่ต้องรักษาท้องไม่คอยป้องกันกลัวบุตรในครรภ์ ของแม่จะช้ำจะเดินก็ดูอยู่เป็นประจำไม่ให้ถลามกลัวหกล้มลง พอได้8 เดือนแม่ปวดตื่นใจตนนะผู้หญิงทุกคนจะดูไม่ค่อยมั่นคงรังเดียนใจไม่หวั่นพะวงกลัวจะปลิดปรงไม่กลัวชีวิตวายปราณแม่ทุกไปทั่วทุกกลัวนั่นรกทุกกลัวงามปลอดเมื่อคลอดกุมารทุกของกษัตริย์เจ้าวัดสมภารทุกหญิงมีครรภ์ละไว้วันไม่วาย ถ้าคลอดง่ายๆก็ไม่ลำบากถ้าคลอดลูกยากลำบากทุกครั้งละอกของมารดาละแทบว่าจะพังจะคลอดลูกกันแต่ละครั้งก็นี่ต้องนั่งโศกามาได้9 เดือนแล้วไม่ปวดเตือนแล้วกันบ่อยๆเจ็บแถวท้องน้อยปวดทวนปวดทีปวดไปทั่วร่างกาย แม่ปวดได้ปวดดี เครื่องไฟพอจะมีไม้ลอยให้คนปวดท้องยืมสักตัวไหม ตอนนี้แม่กำลังปวดท้องแล้ว หมอตำแยอย่าเพิ่งมาเนอะยังไม่ได้ไปรับหมอตำแยแต่งตัวไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งรัดคิวตอนนี้แม่กำลังปวดท้อง ไหนแล้วผ้าขาวม้าผูกขือไม่มีเลยเหรอ เอาผ้าขาวม้ามาออกมายืนข้างหลังแม่นี่แล้วมาตรงนี้มาตรงนี้เอาแม่จับไม้ไว้ลองค่ะ วันนี้ไม่มีหมอผู้หญิงแม่ต้องเป็นหมอผู้หญิงแทนแล้วล่ะ หาต้องเรียกหมอตำแยก่อนไง งั้นรอก่อนนะตอนนี้แม่ปวดท้องอยู่นะ ใจจะขาดแล้วเนี่ยแม่ปวดท้องอุ้ยยาดม ครบกำหนดทศบา แม่ ลองเขาติ โอ้ย ช่วยกันช่วยกัน ไม่ดังไหมแล้ว สมมติตอนนี้แม่ปวดท้อง เจ็บฟันปวดทรมาน ปวดคัน นี้จึงน่า สงสาร หมดเลียวแรงโอ้ยไม่ได้แกล้ง รำพันหัวใจ มันสั่น เหมือนใครมาหันเอาหัวใจ ใจจะขาดแล้วโอ้ย ช่วยกันที่ ไม่ได้ยินเลยว่า ใจ จะขาดแล้วเอ่ย ทนหน่อยนะแม่มือ ให้เมื่อยปวดร่างกายทนไม่ไหว เหมือนมีใครมาเคียนตี ลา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  เห็นจะไม่รอดข่าวนี้โอ้ยอะไร กันนี่ไอ้ที่ปวดกว่านี้ มันมีอีกไหม ใจจะขาดแล้วโอ้ย ใจจะขาดแล้วเออ กระสายกระสับ อาวร กอดหมอน นึกนิ่งนอนภาวนา พอเนื้อนวล แม่นึกถึงแต่เจ้าโอ้ ลูกเรา จะทรมานแม่ไปใหญ่ ใจจะขาดแล้วเอ้ยเอาร้องเข้าร้องเข้า มันต้องอย่างนั้นเอาอีกเอาอีกฮึบ ใจจะขาดแล้ว ศึกผู้หญิงนี่แหละยาก เอาร้องเข้าจ้ะร้องเข้าช่วยกันช่วยกัน แม่ปวดท้องร้องครวญคราง อึดอัดขัดขวางเสียจนยำแย่ ต้องพึ่งหมอตำแยแล้ววันนี้ ขอบพระคุณยาดมสมุนไพร ตาพรหมจรรย์สนับสนุนอย่างเป็นทางการ กระต่ายกระตับให้อาวรกอดหมอนนึกนิ่งนอน ภาวนา พอเนื้อนวล พอนึกถึงแต่เจ้า โอ้ ลูกเรา จะทรมานแม่ไปใหญ่ ใจจะขาดแล้ว